อุทเทศแห่งจตุราริยสัจ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้นครพาราณสี เป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับมิได้ ข้อนี้คือการบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างได้แก่ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้นครพาราณสี เป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับมิได้ ข้อนี้คือการบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้แล ภาคหนึ่ง ว่าด้วยทุกขอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ อุทเทศแห่งทุกขอริยสัจ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ กล่าวโดยสรุปแล้ว ปัญจุปาทานขันธ์ คือขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานเป็นตัวทุกข์ นี้เรียกว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ นิเทศแห่งทุกขอริยสัจ นิเทศหนึ่ง ว่าด้วยประเภทและอาการแห่งทุกข์ตามหลักทั่วไป ภิกขุทั้งหลาย ความเกิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าความเกิด ภิกขุทั้งหลายความแก่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความแก่ความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมงอกความมีหนังเหี่ยว ความเสื่อมไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าความแก่ ภิกขุทั้งหลายความตายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายการจุติความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่างการขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าความตาย ภิกขุทั้งหลายความโศกเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความโศกความเศร้า ความเป็นผู้เศร้า ความโศกกลุ้มกลัด ความโศกสุมกลุ้มกลัด ของบุคคลผู้เผชิญแล้วด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความโศก ภิกขุทั้งหลายความร่ำไรรำพันเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความคร่ำครวญความร่ำไรรำพันการคร่ำครวญการร่ำไรรำพัน ความเป็นผู้คร่ำครวญความเป็นผู้ร่ำไรรำพัน ของบุคคลผู้เผชิญแล้วด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความร่ำไรรำพัน ภิกขุทั้งหลายความทุกข์กายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความทนได้ยากที่เป็นไปทางกาย ความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางกาย ความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุกที่เกิดแต่ความกระทบทางกาย นี้เรียกว่าความทุกข์กาย ภิกขุทั้งหลายความทุกข์ใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความทนได้ยากที่เป็นไปทางใจความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางใจความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุกที่เกิดแต่ความกระทบทางใจ นี้เรียกว่าความทุกข์ใจ ภิกขุทั้งหลายความคับแค้นใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความกลุ้มใจความคับใจ ความเป็นผู้กลุ้มใจ ความเป็นผู้คับใจ ของบุคคลผู้เผชิญแล้วด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความคับแค้นใจ ภิกขุทั้งหลายความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่าใดในโลกนี้ ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจ มีแก่ผู้นั้น หรือว่าชนเหล่าใดเป็นผู้ไม่หวังประโยชน์ไม่หวังความเกื้อกูลไม่หวังความผาสุก ไม่หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขา การต้องไปด้วยกันการต้องมาด้วยกันการต้องอยู่ร่วมกัน ความระคนกันกับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้นนี้เรียกว่า ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่าใดในโลกนี้ ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีแก่ผู้นั้น หรือว่าชนเหล่าใดเป็นผู้หวังประโยชน์หวังความเกื้อกูลหวังความผาสุก หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขา เช่นมารดาบิดาพี่น้องชายพี่น้องหญิง มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตก็ตาม การไม่ได้ไปร่วมกันการไม่ได้มาร่วมกัน การไม่ได้อยู่ร่วมกัน ความไม่ได้ระคนกันกับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้นนี้เรียกว่าความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา และความเกิดเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา นี้เรียกว่า ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา และความแก่เล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา และความตายเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่า โอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นธรรมดา และความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายกล่าวโดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายปัญจุปาทานขันธ์ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เหล่านี้แลเรียกว่า กล่าวโดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ นิเทศหนึ่งว่าด้วยประเภทและอาการแห่งทุกข์ตามหลักทั่วไปจบ